สวัสดีครับ ผมชื่อครูชาลี ผมจะพาทุกคนไปพบกับสื่อการเรียนดิจิทัล เพื่อประกอบการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โคราชบ้านเอ๋ง
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา มีเด็กชายชื่อว่านนท์ นนท์เป็นเด็กที่ช่างสังเกตและช่างสงสัย ซึ่งในหมู่บ้านของเขาจะมีแหล่งโบราณสถานตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน นนท์จะสังเกตมาตลอด เมื่อเขาผ่านตรงนั้นว่าคืออะไร
เช้าวันหนึ่งนนท์ตื่นแต่เช้ารีบแต่งตัวไปพบตาเสาที่บ้านตาเสาเป็นคนแก่ประจำหมู่บ้านที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติโบราณสถานแห่งนี้ นนท์จึงขอให้ตาเสาพาไปดูและเล่าเรื่องราวโบราณสถานให้เขาฟัง ตาเสาเห็นนนท์สนใจมากจึงพากันไปโบราณสถานทันที ตาเสาครับนี่มันคืออะไรหรือครับ นนท์ถามตาเสาจึงตอบนนท์ว่าเขาเรียกว่าอโรคยศาลหรือที่ปัจจุบันเราเรียกว่าโรงพยาบาล สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 18 สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอม ประกอบด้วยปราสาททรงสี่เหลี่ยมเพิ่มมุกก่อมุกยื่นด้านหน้าหรือด้านทิศตะวันออกมีวิหารตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาทประธาน มีโคปุระอยู่ทางทิศตะวันออกและมีกำแพงแก้วที่สร้างเชื่อมจากโคปุระล้อมรอบโบราณวัตถุที่สำคัญ ได้แก่ประติมากรรมหินทรายรูปพระไภสัชยคุรุและบริวารสององค์คือสุริยไวโรจนะและจันทรไวโรจนะเป็นรูปเคารพในศาสนาพุทธลัทธิมหายาน ศิลปะขอมแบบบายนราวพ.ศ. 1720 ถึง 1780 ต่อมาสำนักศิลปากรที่ 12 นครราชสีมาได้ดำเนินการขุดแต่งทางโบราณคดีที่ปรางบ้านปรางเมื่อปีงบประมาณ 2545 และดำเนินการบูรณะปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์เมื่อปีงบประมาณ 2547 ขอบคุณตาเสามากครับ ตอนนี้ผมพอจะเข้าใจเกี่ยวกับโบราณสถานปรางบ้านปรางมากขึ้นแล้วครับ นนท์บอกตาเสาว่าผมอยากทำความสะอาดครับ ตาบอกว่าดีมากเลยลูกเราควรอนุรักษ์ไว้รุ่นต่อไปได้เรียนรู้ วันต่อมานนท์ชวนเพื่อนๆมาเรียนรู้และฟังคุณตาเล่าเรื่องราวโบราณสถาน เด็กๆเข้าใจและต่างพูดว่าพวกเราจะช่วยกันอนุรักษ์สถานที่แห่งนี้และจะช่วยกันดูแลรักษาให้คนรุ่นต่อไปได้เห็นความงดงาม ทุกคนภูมิใจและดีใจที่ได้เห็นสถานที่แห่งนี้ และเสียงปรบมือก็ดังขึ้นก้องโบราณสถาน นนท์และตาเสายืนมองอโรคยศาลและยิ้มอย่างมีความสุข